หมูสับ กระเทียมเจียว แล้วก็ถั่ว กระเทียมเจียวนี่ทำแบบว่าเอาไปเข้าไมโครเวฟ ไม่ต้องเจียวให้ยุ่งยาก เมนูลูกสาวอยากทานค่ะ ต้มจืดกะหล่ำปีเห็ดหอม หั่นกะหล่ำปีให้แบบเป็นแว่นๆแบบนี้ใหญ่ๆเลยนะคะ เจ๊ปานซื้อมา2หัว โอ้โห 25 บาท กินทั้งหม้อเลยเนี่ย จัดเรียงเสร็จแล้วก็ใส่โปรตีนเกษตรนะคะ เอาไปแช่น้ำก่อน อันนี้แบบเมนูเพื่อสุขภาพเลย ซื้อโปรตีนเกษตรแบบว่าอบแห้งมาสดมากอันนี้ ใส่เห็ดหอมแห้งๆแบบนี้ เอาไปแช่น้ำแล้วก็เอามาหั่น ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว เกลือเล็กน้อย น้ำมันหอย ซีอิ๊วหวาน พริกไทยป่น น้ำมันพืชเล็กน้อย เจ๊ปานใส่น้ำมันมะพร้าวนะคะ น้ำสะอาด น้ำเปล่านะคะ เอาให้แบบว่าพอดีกับหม้อเลย เปิดแก๊สนะคะ ตั้งไฟต้มต้มตุ๋นตุ๋นไปเลย ต้มต้มตุ๋นตุ๋นแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วค่ะ หอมมาก สุดยอดเลยค่ะ เราก็ต้มให้กะหล่ำปีเขาเปื่อยก่อนนะคะ ตอนนี้โอ้โห เครื่องแน่น พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต้มจืดกะหล่ำปีเห็ดหอม โปรตีนเกษตร วันนี้ทำเส้นหมี่คลุกนะคะ เส้นหมี่แห้ง น้ำยำก็สำเร็จรูปเลย เราก็คลุกเคล้าเส้นก่อน รสชาติแบบ โอ้โห เข้าเนื้อเข้ารสแล้วนะคะ ใส่ผักลงไปหน่อย เนื้อหมู วันนี้แบบว่ามีอะไรก็ใส่ เอาเท่าที่มีในตู้เย็นเลยค่ะ ก็จะมีเต้าหู้ปูอัด เห็ดหูหนู เห็ดออรินจิ ใส่เท่าที่มีเลยนะคะ หมูสับ กระเทียมเจียว แล้วก็ถั่ว กระเทียมเจียวนี่ทำแบบว่าเอาไปเข้าไมโครเวฟ ไม่ต้องเจียวให้ยุ่งยาก โรยต้นหอมผักชีหน่อย ถ้ายังเปรี้ยวไม่พอก็บีบมะนาว ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ